แม่ เห็นควันขโมงเลย มาดู มาดู มาดู
ดงๆเลยเปล่า
ควันเยอะมาก
ดงๆเขาสูบบุหรี่เปล่า
ใช่ สูบบุหรี่อะไร
เนี่ยดูดิควัน
โหเยอะนะเว้ย
ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น
ไหนไม่รู้
เฮ้ย ใกล้ๆบ้านมันเอ้ย ไอตึกที่มันเหมือนเรือไงพ่อที่เป็นโรงแรมอ่ะ
โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่ตึกที่สร้างใหม่นี่พ่อที่เป็นคอนโดอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตึกคอนโดอยู่ตรงนี้เอง
เหรอ
มันเยอะมากเลยอะ
ตลาดลูกตลาด
มันจะลามมาถึงเราไหมอ่ะ
ไม่ลามหรอกมันอยู่ฝั่งนู้น มันเยอะอะ
เหรอ
อืม
ไฟไหม้ รถหวอมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ ตรงนั้นเขามุงดู
สงสารเขา
ตอน
กัน
จังเลย
นี้กำลังไฟไหม้อยู่มันเป็นตลาดลูก ตรงนี้เป็นตลาด
ตลอด
แล้วไฟกำลังลามอยู่เห็นป่ะยังไม่ดับ แต่มันดับไปบางส่วนแล้วสีดำๆแสดงว่ามันดับแล้ว รายงานสถานการณ์สิลูก
ตอนนี้เขา เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอออกลับไปตัดต่อเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งไลฟ์สดเลย